ทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำสัปดาห์ที่ สาม มีแข้งเอฟเวอร์ตันที่ติดมา สาม week ซ้อนนะครับ และผู้เล่นคนอื่นๆจะมีใครบ้างเราไปชมกันเลยครับ
เอ เอฟ บี หนึ่งหนึ่งแปดแปด สายตรงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดูบอลสดทุกคู่พร้อมทำกำไรตรงถ่ายทอดสดราคาดีที่สุดสามารถเล่นบอลสเต็ปและก็บอลเดี่ยวพร้อมกันได้มากกว่า สิบ คู่ โปรโมชั่นและรายละเอียดอยู่ที่คอมเมนต์เลยนะครับ
สวัสดีคอบอลทุกท่านครับ คลิปนี้พามาชม สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สาม นะครับ จัดมาให้ชมกันในระบบ สี่ สี่ สอง แหละครับ เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูเช่นเคยนะครับ อิวลองเมสลีเย่จากลีดส์ยูไนเต็ดสำหรับสัปดาห์นี้ครับ โดยนายด่านชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบ ปีโชว์เซฟลูกยิงของจอร์ลุนสแตมและก็จอร์จบอลด็อกได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ช่วยพาทีมเก็บคลีนชีตแรกของซีซั่นได้สำเร็จโดยเมสลีเย่กลายเป็นผู้รักษาประตูคนที่ หก ที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี และก็เก็บคลีนชีตบนลีกสูงสุดได้สำเร็จนะครับ ต่อจากสแตนมัวร์ แกรี่สปราเก้ เดวิดฮาวี จอห์นลูคิส และก็พอลโรบินสันแหละครับ มาดูแผงกองหลัง สี่ คนนะครับ มีอาร์เธอร์ มาซูอากูจากขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด วิงแบ็กทีมชาติคองโกเล่นได้โดดเด่นเหลือหลายนะครับ แถมยังทำแอสซิสต์ช่วยทีมทำประตูได้อีกด้วยแหละครับคนถัดมาครับ ยานเบตนเรกจากนักบุญซอลแฮมป์ตัน สัปดาห์ก่อนแนวรับทีมนักบุญติดทีมยอดแย่ของเรามานะครับ แต่ว่า week นี้เล่นได้โดดเด่นขึ้นมาเยอะนะครับ ทำให้ติดทีมยอดเยี่ยมด้วยผลงานที่น่าประทับใจแหละครับ โดยในเกมบุกเยือนทินเทิร์ฟมัวไม่มีผู้เล่นของนักบุญซอลแฮมป์ตันคนไหนนะครับ ที่สามารถเคลียร์บอลได้เท่ายานเบตนเรกอีกแล้ว ที่จำนวน สิบสาม ครั้ง และก็ตัดบอลได้อีก สาม ครั้งนะครับกองหลังคนถัดมาครับไทโลนสมิงจากแอสตันวิลล่า เกมที่แล้วเขาเป็นผู้โขกตั้งให้เพื่อนทำประตูนะครับมาเกมนี้มิงส์จัดการยิงประตูด้วยตัวเอง แถมยังพาทีมเก็บคลีนชีตในการบุกเยือนทีมคราเวนคอตเทจของฟูลแลมได้อีกด้วย และผู้เล่นกองหลังคนสุดท้ายครับ ยกให้แอนดรูโรเบร์ตสันจากหงแดงลิเวอร์พูลครับ ถึงแม้ว่าจะสกัดบอลพลาดจนทำให้ทีมเสียประตู แต่ว่าร็อบโบก็มาแก้ตัวคืนนะครับ โดยการทำประตูแซงขึ้นนำ สองหนึ่ง และตลอดทั้งเกมเขาก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นนะครับ โดย แปด เกมหลังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษโรเบร์ตสันทำได้ สอง ประตูแล้วก็ ห้า แอสซิสต์ มีเพียงแค่เกมกับเชลซีเท่านั้นที่เขาไม่มีส่วนร่วมกับประตูนะครับ ขยับขึ้นมาดูแผงกองกลาง สี่ คนนะครับ มีแจ็คกิริชจากแอสตันวิลล่าคนแรก กิริชเป็นตัวขับเคลื่อนเกมรุกของวิลล่าในเกมที่บุกเอาชนะฟูลแลม สาม ประตูต่อศูนย์นะครับ เจ้าตัวเบิกสกอร์แรกแล้วก็ยังมีส่วนร่วมกับประตูที่สองอีกด้วย โดยนับตั้งแต่เริ่มซีซั่นที่แล้วกิริชมีส่วนร่วมกับประตูให้กับวิลล่าในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สิบห้า ลูก แบ่งเป็น เก้า ประตูแล้วก็ หก แอสซิสต์แหละครับกองกลางถัดมาครับฮาเมส โรดริเกส จากท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตัน แม้ว่าจะไม่มีชื่อทำประตูแล้วก็แอสซิสต์ แต่การทำเกมแล้วก็สร้างสรรค์ของเพลย์เมเกอร์ทีมชาติโคลอมเบีย นับว่าสร้างประโยชน์ให้กับเอฟเวอร์ตันมากมายแหละครับ โดยโรดริเกสสร้างโอกาสทำประตูให้กับเอฟเวอร์ตันในลีกอังกฤษมากกว่า สิบ ครั้งในฤดูกาลนี้นะครับ โดยเกมล่าสุดทำไป สาม ครั้งแหละครับ และนี่ก็ถือเป็นสัปดาห์ที่สามที่เขาติดทีมยอดเยี่ยมของเรามาอย่างต่อเนื่องนะครับ กองกลางคนถัดมายกให้บรูโน่แฟร์นันด์สจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบรูโน่มีส่วนร่วมกับประตูไปทั้งสิ้น สิบเจ็ด ลูก จากการลงสนาม สิบหก เกมในพรีเมียร์ลีกนะครับ โดยแบ่งเป็น เก้า ประตูแล้วก็ แปด แอสซิสต์ และที่สำคัญการยิงลูกจุดโทษของเขายังไว้ใจได้เสมอนะครับ กองกลางคนสุดท้ายยกให้เมสันเมาท์จากเชลซีนะครับเล่นได้อย่างมีชีวิตชีวากับตำแหน่งแดนบนและก็ประสานงานกับลิสเจมได้ดีเลยครับโดยในครึ่งหลังเมื่อทีมโดนนำศูนย์ประตูต่อสามเขาก็เป็นผู้ปลุกความหวังให้กับเชลซีกลับคืนมานะครับจนสุดท้ายทวงประตูตีเสมอช่วงทดเวลาบาดเจ็บได้สำเร็จมาดูคู่กองหน้าสองคนสำหรับสัปดาห์นี้ครับยกให้เจมี่วาร์ดี้จากเลสเตอร์ซิตี้ครับวาร์ดี้กลายเป็นผู้เล่นคนแรกที่ทำแฮตทริกใส่ทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาได้ถึงสองหนนะครับและก็สามประตูในเกมนี้ตอกย้ำว่าด้วยวัย สามสิบสาม ปีเขายังเล่นบนลีกสูงสุดของอังกฤษได้แบบสบายๆแหละครับและผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้คนสุดท้ายยกให้มาคัสแรชฟอร์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับครึ่งแรกแม้จะไม่โดดเด่นแต่ว่าพอครึ่งหลังแรชฟอร์ดยกระดับตัวเองขึ้นมานะครับและก็เป็นผู้ทำประตูให้กับทีมออกนำ สองหนึ่ง ด้วยลีลาอันพริ้วไหวนะครับโดยนับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วแรชฟอร์ดเป็นแข้งผีแดงที่ทำประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากที่สุดนะครับที่จำนวน สิบแปด ลูกด้วยกันและนี่คือทั้งหมดของ สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่สามนะครับคอบอลมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้เลยเจอกันใหม่คลิปหน้าบนช่องคนคอบอลเช่นเดิมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ